อุ้ย นี่น้ำลายเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย เป็นไง ดีครับเนาะ ใส่ว่าสมุนไพร ลมซะเนาะ นี่ทำส่วนครับพี่น้อง พอ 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 เสี่ยเน็กสายดงนะครับ นี่เชิญทุกท่านพบกับเสี่ยเน็กสายดง
ดงไหน
ดงขี้บู
เกลือ เกลือ
เอ้า ปล่อยพลังสิกู
อีอ้ายอีหยัง
มา ต้มหอยเฮามื้อนี้
หอยหยัง
นะ หอยหมี
โอ้ย เมื่อเอิงเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ ดังไฟ ดังไฟ เสี่ยเน็ก นี่มีขี้ด้วยบ่นี่
เอ้า เนาะ
โอ้ย เอ้ย เอ็นอาเอบอกอ่ะ กี่ว่าครับ กี่ว่า อ้าว ไอ้โอ้ ไอ้อ้วกนะครับ
เอ้า สวัสดีพี่น้องทุกคน เสี่ยเน็ก
สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้ โอ้
พี่น้องป้องปาย
โอ้ โอ้
เอา สวัสดี สวัสดีครับพี่น้องป้องแปว
โอ้ โอ้
มื้อนี้พี่น้องสิได้มาพบพ้อกับเสี่ยเน็กสายดง
ดง งงงง
ดงขี้บู
โอ้
เอาเสี่ยเน็กต้มบักหอยบ่ใส่น้ำมื้อนี้
แม่น เออ
เอาสิพา โอ้ สิได้กินอยู่มื้อนี้ ใส่ไฟอยู่บ่ต้มหอยนี่ครับพี่น้อง ได้บักหอยมาแล้วเสี่ยเน็กเด้นี่ เสี่ยเน็กครับ เสี่ยเน็กสายดงครับ สิพาพี่พาน้องเด้ เฮ็ดแจ่วเนาะ เฮ็ดแจ่วเนาะ เสี่ยเน็กเนาะ
ครับผม
เออ ต้มหอย ดังไฟแล้วกันเจ้านั่น ไป ดังเปลี่ยนอยู่ ต้มบักหอยบ่ใส่น้ำพี่น้อง มา คักนะเว้ยกู เกิดมาก็บ่เคยกินดอก ต้มบักหอยบ่ใส่น้ำ เขาสิเอิ้นต้มซื่อบ่
มัน
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
แม่น โอ้ย ปากกูกินไปทั่วจ้ะเนาะ ต้มบักหอยบ่ใส่น้ำบ่เด้อ ต้มมันบ่ใส่บักหอยติ โอ้ย
ต้มบักหอยบ่ใส่น้ำ
บ่ใส่น้ำ
ครับผม
เอาลองเบิ่ง เอา สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ โอ้โห เป็นนั่งหุ้มขวดนี่หวาน โอ้โห เฮ็ดจั่งใด๋ก่
ต้มบักหอย โอ้ เอียแยกกี่บ่ไอ้แยก เออ เอีย อี เออ
เดี๋ยวแปลให้ฟัง <laughs> เพิ่นสิต้มหอยแบบบ่ใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า เทออกมันเบิด อู้ อุกเด้อ เบิดเปลืองบักหอย กูงมมาเมื่อยกันเนาะ เอ้า ใส่เบิ่งอาจารย์ อาจารย์เน็กสายดงครับพี่น้อง
ล้างเลยบ่เอา
ล้างแล้วครับ ล้างดีแล้วครับ
ล้างเลยบ่ โอ้ย
ล้างดีแล้วครับเจ้านาย เอ้า จั่งใด๋ เทบ่
เออ
มันสิบาดมือเบิ่ง เทให้ จั่งใด๋บาด หลายโพดบ่ เอ้า ค้างบ่เทื่อนี่
บ่เอา นั่งเบิ่ง เออ
นั่งเบิ่งซะก่อน โอ้ เป็นสูตรครับพี่น้อง <laughs> เป็นสูตร
นั่งตรงควัน
เกลือ เอาเกลือ
เกลือ เกลือ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเกลือมาก่อน
อีอาไอ้ปัวโอ้ย อัว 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 โอ้ย อักโกย
เนาะ ใส่บ่ ใส่หลายบ่
โอ้ เบิ่งเบิด
ต้มเบิดนี่ เออ ตายแล้ว กูกินได้บ่เนาะ น้ำก็บ่ใส่ <laughs> จั่งใด๋ครับอาจารย์ อาจารย์เน็กสายดงครับ ฮะ
อีไข่มา
มันบ่มี อยู่นามันบ่มีแล้วครูบา เอาใส่ซะมันมีละ
เอ้ย เอามี
เออ มันบ่มีติอยู่น่ะ
อันไอ้
ข้างไฟ ข้าง เอาทำนี่ เดี๋ยวสิไปหามาใส่ เดี๋ยวสิพากันไปหาดอก
อ่ะ เอ๊ะ ฮะ เออ อีกไอ้เอิงอ่ะ
เอา เดี๋ยวนี้ ได้ ใกล้ มีทำนี่เว้ย
ไอ้เอ็งเอิงอีกยิงอยู่หัวอีกไอ้
โอ้ อารมณ์ดี
แยงเอาไอ้ไว้ ยิ้มไว้บ่อาโลกิ
โอเคบ่อาจารย์ ทำนี่บ่
โอเค
โอเค มีฝา บ่มีฝาเด้ เอาพี่น้อง ต้มบักหอยไว้ซะก่อน ระหว่างที่รอ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหายาสมุนไพร ยาคึกพี่น้อง ไปเสี่ยเน็กเฮา เดี๋ยวต้มไว้โดนอยู่บ่
จบคลิป
เห็นแล้วบ่ เสี่ยเน็ก เห็นเห็ดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่เห็น
บ่ อุ้ย เห็ดก็ได้ หิวข้าวแล้วเด้ ได้หยังมากิน
ข้าวเหนียวบักม่วง
ข้าวเหนียวบักม่วง เฮ็ดเองบ่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดเอง มากินนำแน่ คือสิแซ่บเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง ห่อมาดีแท้ เอ้ย รอบคอบคักว่ะ <laughs> ข้าวเหนียวบักม่วงครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวจะกินกันซะ เอาไว้แล้วก่อน โอ้ รู้ว่ามันข้าวเหนียวบักม่วงแบบเขาออกโทรทัศน์ โอ้ย โอ้ เฮ็ด ลงทุนเฮ็ดเองบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้ นึ่งข้าวเอง
นึ่งข้าวเอง
บักม่วงก็ไปเก็บเอง
เอ้ย บ่เอว่า
อยู่วัด โอ้ ว่าสิได้กินข้าวเหนียวบักม่วงสิแซ่บ เอ้า พายไป
เอ้า
เบิ่งสิพาไปหายาคึก ได้ยินข่าวว่าฮู้จักสูตรยาคึกบ่
นี่เอ้ย โอ้ย เงอะ
ฮะ
นี่เอ้ย โอ้ย เงอะ
มันจะหอย
อีหอยอะ
มันจะหอย
แม่น
โอ้ย
อ่ะ เอ้ย อีหอยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอเลขซะก่อน
โอ้ย เริ่มเลย
นี่ดิ อ่ะ นี่สิพาไปขอเลข หายาสมุนไพรเด้อพี่น้อง เบิ่งสิพาหายาสมุนไพร เอ้า บงบง เดี๋ยวนี้ เอาถือไว้
โอ้ย โอ้ย บ่
เฮ้ย เดี๋ยวหาสมุนไพรยาคึกเลยเว้ย ใจเย็นๆ หายาคึกซะก่อน โอ้ย พอแล้วครับพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว สมุนไพรครับ
แป้ง
ฮะ
แป้ง
นี่ก็
แป้ง
ยังแป้ง
แป้งนี่
เบิ่ง เบิ่ง ลองเบิ่ง
อยากแก้ โอ้ย อ้วก
เดี๋ยว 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 นี่ พี่น้อง สมุนไพรครับ สมุนไพรเสี่ยเน็ก มีบ่วะ เอ้า มึงดูเด้อ มันกัด บ่มี ห้างไม่ก็เสี่ยเน็ก เดี๋ยวบ่ พอแล้ว พอแล้ว นี่ นี่ นี่แหละจะดู อุ้ย พอดี บ่แตกพี่น้อง บ่แตก บ่แตก พญาปลวกพี่น้อง ยาบำรุงครับ กินดีดดงๆ กินแล้วคึกครับพี่น้อง มา มาอีกก่อน ยังอยู่บ่ เดี๋ยวนี้ ยังเกาะ ยาคึกมีแต่ยังเกาะ หมอยาแนวใดวะ หมอยาว่า ยาคึกมีแต่เฮ้ยนั่นนะ โอ้ย บ่ทำไงดอกแบบนี้ ไปเฮาไป
กินเอาบ่เอาเนี่ยบ่ม่วง
ฮะ
กินเอาบ่เนี่ยบ่
อยากกินข้าวซะก่อนเฮาก็สิ หิวข้าวเว้ย โอ้ย ซะก่อน
เอาบ่เนี่ย
สมไว้ สมไว้ มันเกิดใหม่ครับพี่น้อง มา กินข้าวซะก่อนเว้ย หิวข้าวเว้ย ไปมัน ข้าวเหนียวบักม่วง ไปของมันเด้อ มือไผมือมันเด้อ เอาไป ยังสิแกะให้
โอ้ย
โอ้ เออ เอาอยู่ เอา โอ้ย เดี๋ยวมันถึกหน้ากู ตัว ถึง เขาใส่ เขาใส่ ข้าวเหนียวบักม่วง โอ้ย พี่น้อง เสี่ยเน็กได้แนวกินมาครับมื้อนี้ เสี่ยเน็กได้แนวกินมาครับ ว่าของดี ให้เนี่ยเพิ่นพายมานำ เพิ่นเฮ็ดมาเองเด้ สูตรเพิ่น ข้าวเหนียวบักม่วง <laughs> เสียมแล้วเว้ย กินจ้ะ ไปถมไว้ กินมาน้ำ เอามา เดี๋ยวๆ เอาอยู่ก่อน มันสิเสียนพอ กินมาน้ำ บ่กิน เออ ไปเฮาเมือไป ไปหาจี่หอยเฮา มันต้มไว้หั่น ไปเสี่ยเน็กไป หอยก็ต้มไว้แล้วพี่น้อง ต้มไว้พอดี ถ้ามันสุกนะ ถ้ามันสุกจังสิ <laughs> บ่แข็ง ถ้ามันสุกจังสิลบไปกิน พอดีต้มไว้ข้างหม้อไว้แล้ว ไปหาสมุนไพรตัวพี่น้อง สมุนไพรยาคึก อย่างนี้ว่าไม่ได้เหี้ยนะ นี่ว่า <laughs> ไป เดี๋ยวนี้เข้าไป เนี่ย นี่ ทำทางเมืออะไรอยู่
มืด
โอ้โห มันบ่ได้มืด เอา ไปเอาติบข้าวของไผของมัน ไปเมือเฮา ได้เลย มาพี่น้อง มาดองบาด ผ่านกรรมวิธี โอ้ ขึ้นแค่ ขึ้นแค่ ขึ้นไฟกัด มันย้ายสรรพคุณมันฟังเนี่ย มันดียังไง เตะแก้วผมนะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาแกงอึ่งเอ้ย
ทุบหัวเราก่อน บีบลงไปครับพี่น้อง ดองไว้ซะก่อน นี่คือวิธีการดองนะครับ ไป กินได้ครับพี่น้องนี่ เปลือกมัน
กี่โมงเออ กี่โมง กี่โมง
กินได้ที่กิน
กี่โมง
พี่เอาพี่ แจ๋ว
แจ๋ว มองเบิ่งบักหอย อมบ่อายาม
มา เดือดแล้ว
เบิ่งอีเอออกงามเอง เอ้ย เฮาอีบ่อายามเอิกอยู่ นี่ เอ โอ เอ เม ผมอาเอกอยู่
โอ้ย ไฟเต็มเกือบกูอยู่บัดนี้ โอ้ นั่ง
เอ มึงไอ้บ่ว่าหมอ งาไอ้เว้ย
คน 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 เดี๋ยวสิคนให้ เจ้าว่าจะนี่ มันน้ำบกเอา น้ำบกเอาได้บ่
ครับผม
มา หนึ่งพี่น้อง คนทวนๆ เลย มา
หอม
หอมบ่
หอม
นี่ มาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเสี่ยเน็กล้างมือซะก่อน <laughs> เป็นไงเสี่ยเน็ก เป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บฮ้าย
เป็นตาแซ่บฮ้าย เดี๋ยวไปหาน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง แป๊บนึง มา บาดนี้ ได้การแล้วบ่ <laughs> เอาดี เอาดี
มาแล้ว
<laughs>
เบิ่
ง ผมสิจิ้มให้ เอาอะไรออกอยู่บ่
เอาตาออก
เอาตาออก <laughs> เอาตาคนบ่ ตาหอย อู้ย เป็นตาแซ่บแท้วะ นี่พี่น้อง น้ำน้อยสดๆ เอาออกอยู่บ่ตามัน
เอาออกเลย
โอ้ย เอาตาออก เอาของเสี่ยเน็กตัวนี้ ใส่ซ้อนนี่ เอา เอา มา โอ้ย เหี่ยซะเนาะ
คำบักใหญ่ครับ
คำบักใหญ่ บ่ใส่แจ่วบ่อยู่นี่ เบิ่ง ได้การคักมึงละ มึงละ เรื่องข่อยได้บาด ข่อยก็บ่เอาตาออกได้ข่อย เสียดาย <laughs> อุ้ย นี่ น้ำลายเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไง ดีครับเนาะ ใส่ว่าสมุนไพร เอาหอมมัน คาคอลูกพี่กู นั่นน่ะ มันจะยื่น หอยคาคอตายแล้ว นี่หมดว่ะ ใส่น้ำสมุนไพรซะก่อน เบิ่ง สมุนไพรนะครับพี่น้อง ดองพญาปลวก สรรพคุณหยังเกาะเสี่ยเน็ก เดา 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 <laughs> กินแล้วคึกบ่
ครับผม
กินแล้วคึก
ครับ
เออ เบิ่งไล่แมงวันซะก่อน หลายบ่ลงว่าไง เอาหน่วยหน่อยเนาะ
ครับ
ติดคอเด้ เอา
เอาตาออก
เอาตาออกให้พร้อม มา เอา ดึง ดึง เสี่ยเน็กดึง โอ้ ได้การ เทื่อหน้าเฮาสิไปกินหยัง กินซี้นบ่ <laughs> หากินบักหอยแล้ว สปอนเซอร์บ่หลาย <laughs> ยังบาน เป็นการขับเครื่องเลย
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่เลย หายากกว่าหอยยำ
ครับ
ใส่ปั้นเขาครับ เอาเจ้า ดึงเลยแล้ว เสี่ยเน็กสายดง <laughs> แซ่บครับ แซ่บ เพิ่มความหอม
หอม หอม
เสี่ยเน็กต้องไว้หน่อย เดี๋ยวติดคอ
เอ้ย มักของน้อย
มักของน้อย
แม่น
โอ้
เอาอีก บ่มักของใหญ่
บ่มักน้อย
มักน้อย
จัดไปเฮา
โอ้ย ไม่มี
มีก็หลายอยู่หน้าเนาะ จูดบ่ จูด นี่บ่ไหม้เถียงบ่
โอ้ ไม่มี
มันสร้างก็บ่เหลือ เสือก็บ่อิ่ม ทีมงาน ส.กินเกลี้ยงครับพี่น้อง เฮ้ย แซ่บบ่ เดี๋ยว เนื้อหน่อยฮะ บ่เอาเลย
จิ้มยากอยู่
จิ้มยาก เอาตาออกให้ก่อน
เอา เอา
ซอยเอาเนาะ
ครับ
เอาจริงๆ เขาบ่ซอย เขาใส่สดๆ เลย
ต้มหอยบ่ใส่น้ำ
สูตรต้มหอยเสี่ยเน็กครับ แซ่บอีหลี แม่นความลาวเลย หอยไม่ใส่น้ำครับ น้ำมันออกมาจากบ่หอยเนาะ อุ้ย อ่ะ กินแบบสายดงเลยเฮาเนาะ หาบ่ได้ หาซื้อเงินซื้อซี้นไว้ <laughs> เงินซื้อซี้นก็บ่มี <laughs> กินบักหอยไปซะก่อน <laughs> เดี๋ยวจัดให้หอยหน่อย ดีครับ ดีบ่ ได้การเบิ่ง
ย่างอีอิงเบิดบ่
ฮะ
ย่างอีอิงเบิดบ่
บ่จักแล้ว กินซอยกันตั๊ว
แม่ออกอีกบ่อิงเอ้ย
บ่ เดี๋ มันบ่อึดดอกหอยเฮา
จ่งไว้ให้แม่ออกครับ
เออ
อีแม่งเบื้องหลังยังไง
โอ้ จ่งไว้ให้ทีมงาน ทีมงาน ส.กินเกลี้ยง เออ นำซะก่อน เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เสี่ยเน็กเนาะ จ่งไว้ให้แม่ออกกินนำเนาะ กับทีมงานบ่หือ โอ้ย อันนี้จ่งไว้ทีมงานนำเนาะ เสี่ยเน็กเนาะ ทีมงาน ส.กินเกลี้ยงเฮา ยังสิพาไปร้องเพลงบ่คลิปหน้า สิพาไปเอาบุญบั้งไฟเด้ เดือน 6 เนาะ บุญบั้งไฟเดือน 6 เด้ เจ้าสิเป็นนักร้องบ่เจ้า ข่อยสิเป็นมือพิณ ตากล้องให้เป็นหมอแคนเด้อ เจ้าก็โอ้ละหนอ <laughs> โอ้ละหนอเป็นบ่ โอ้เบิ่งกันนะ
บ่เป็นครับ
ลองเบิ่งกันนะ
บ่ได้ครับ
เอ้ย บ่ได้ ฟ้อนได้อยู่บ่
ได้
เออ เอาฟ้อนเนาะ ฟ้อนใส่แคนเนาะ
แต่ก่อนผมมีไอเดียครับ บุญเหมือนไอ้
บ่
แต่ก่อน
โอ้ย ฮ้อนแท้พี่น้องบาดนี้ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ สิย่องกับเสี่ยเน็กต่อกับทีมงาน ส.กินเกลี้ยงของเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ส.กินเกลี้ยง เสี่ยเน็กสายดง เสี่ยเน็กสายดง เอา ถ้าพี่น้อง ถ้าอยากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก็เข้าไปในช่องยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์คำว่า ส.กินเกลี้ยง Channel Channel บ่ Channel อันใดก็ได้ดอกเนาะ
อันใด
เออ พิมพ์เข้าไป
บ่แม่นอ้ายดอน
<laughs>
อ้ายดอน
ฮะ สายดอน
แม่น
เออ สายดอน บ่แม่นสายดงเนาะ
บ่แม่นอ้ายดง
เออ
ดอนใดอ้าย
เออ ฮะ
ดอนใด
ดอนใด ดอนซีบู
ดอนอี
ดอนซี่ อ๋อ เสี่ยเน็กดอนซี่ ฮ่า ได้การครับ เอาซั่นเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปในช่องยูทูบเด้อ คลิปหน้าสิพาเสี่ยเน็กไปหยังหนอ เออ กดติดตามไว้เนาะ เออ กดติดตามไว้ เข้าไปในช่องยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปกดใน Facebook ผมแชร์ลิงก์ไป บ่าวเอแชร์ลิงก์ไป มันสิกดบ่ได้ มันสิขึ้นว่าเขาอิหยังเกาะ ลงชื่อเข้าใช้นะ มันสิบ่ได้ ต้องเข้าไปในช่องยูทูบ กดติดตามไว้ครับ มันจั่งบ่ยาก
ไอ้คนอ๋อ กินเกลี้ยง
ของ ส.กินเกลี้ยง Channel
เออ
เอามื้อนี้เอาส่ำนี้เนาะ เสี่ยเน็กเนาะ เออ เดี๋ยวให้ทีมงานเฮานำแน่ กินพอเป็น พอมันแซ่บ พอมันกระใส
เดี๋ยว
หวัดดีละบอย แหม หวัดดี หวัดดีด้วย หวัดดีครับ